งามหน่อยฟังไหนก็งามพอน้องนะกูน่ะหลายนะฟังไหนก็งามนะ ผมว่าเนี่ย
คนแบดมันหมดจ้ะ
การไปอันการย่างไหม
มันเอาอยู่มันเหนียวเนาะ
แต่เดี๋ยวมันอาย
เรื่องของกิจกรรมเทตักบาตรเทโวโรหณะในวันนี้ครับ เป็นยังไงครับท่านครับ
ครับเนื่องจากปีนี้เป็นปีแรกนะครับของเทศบาลตำบลสันมะเค็ดนะครับ ร่วมกับผู้นำชุมชนนะครับ แล้วก็ผู้นำ ใน ตำบลสันมะเค็ดนะครับ ได้จัดงานตักบาตรเทโวโรหณะขึ้นนะครับ ตามวิถีไทยลื้อนะครับ วันนี้ก็จะเห็นว่าเราจะใส่ชุดไทยลื้อกันนะครับ เป็นเป็นปีแรกนะครับ เนื่องจากว่าปีนี้จะเป็นปี ที่ เริ่มต้นการทำงานตั้งแต่ผมได้เข้ามารับตำแหน่งนะครับ เราก็มีความคิดว่าจะทำยังไงให้ประชาชนเนี่ย รื้อฟื้นวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งในตำบลในบ้านกล้วยของตำบลสันมะเค็ดเนี่ยจะเป็นชุมชนของชาวไทยลื้อนะครับ ที่อพยพมาตั้งตั้งแต่อดีตกาลนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเป็นวิถีชุมชนที่เข้มแข็งนะครับ ซึ่งต่อไปก็จะเป็นการต่อยอดนะครับ วิถีไทยลื้อนะครับ ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีต่อไปครับ ที่เราจะเริ่มต้น งานนี้คืองานแรกและต่อไปก็จะดีกว่านี้นะครับ ในปีต่อๆไปก็จะงานก็จะยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ เอาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามกลับมาครับผม
นอกเหนือจาก การตักบาตรเทโวโรหณะไทยลื้อในวันนี้แล้วเห็นว่าจะมีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติด้วยนะครับ
ใช่ครับ เมื่อเสร็จเสร็จ เสร็จวิธีการตักบาตรก็จะมีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับ พระพันปีหลวงนะครับ ซึ่งจัดที่ศาลาไทยลื้อนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีแรกเช่นกันที่ที่จัดสองโครงการในงานเดียวนะครับ เราก็สร้างความปิติยินดีให้กับพ่อแม่พี่น้องในตำบลสันมะเค็ดครับ
ครับจะฝากบอกพี่น้องประชาชน ที่อยู่ใกล้เคียงรวมไปถึงนักท่องเที่ยวอย่างไรบ้างครับในเรื่องของวัฒนธรรมการส่งเสริมแล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมอื่นๆที่เทศบาลจะมีต่อเนื่อง
ครับก็นะครับในฐานะของนายกเทศมนตรีตำบลสันมะเค็ดนะครับ ก็ขอ ประชาสัมพันธ์นะครับ ว่าเดี๋ยวตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ เราก็จะมีการ เพิ่มโครงการนะครับ แล้วก็ทำวิทำยังไงให้ให้นักท่องเที่ยวให้คนภายนอกเนี่ยเข้าใจวิถีของชาวไทยลื้อนะครับ ซึ่งมีความงดงามนะครับ ทั้งชุดการแต่งกายภาษาอาหารนะครับ ซึ่งมีอีกหลายโครงการเลยครับนะครับ ซึ่งต่อไปอาจจะมีการทำพิพิธภัณฑ์นะครับทำสถานที่ท่องเที่ยวเป็นจุดแลนด์มาร์คของตำบลสันมะเค็ดนะครับ นี่คือโครงการต่อไปที่เทศบาลตำบลสันมะเค็ดเราจะทำครับขอบคุณครับ
ช่วยยกตัวอย่างสถานที่ท่องเที่ยวที่ท่านว่าหน่อยครับมีอะไรบ้างครับที่เราเตรียมไว้
ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นวิถีไทยลื้อของหมู่ห้านะครับของตำบลสันมะเค็ดก็จะอยู่ที่จุดที่เราตักบาตรนะครับ ซึ่งตอนนี้เทศบาลตำบลสันมะเค็ดก็เข้ามา เข้ามาช่วยเคลียร์พื้นที่นะครับ คืนลำน้ำให้กับชุมชนนะครับ เดี๋ยวภาพข่าวก็จะเห็นนะครับ ว่าตอนนี้ จะมีลำน้ำที่เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นลำน้ำที่มีธรรมชาติ แล้วก็ เราจะปรับปรุงให้ ให้เป็นจุดแลนด์มาร์คที่สวยงามครับผม
ห้าเมตรนี่ได้ นำหน้ามาเลย
นำหน้ามาเลย มันไปจะข้อเหมือน พูดได้นะ
ทางใต้ครับ
ต้องมีป้อมด้วย ป้อมเรียกเขียว
หนูนำมาหน้าหน่อย หนูรับหน้าหน่อย เดี๋ยวเครื่องบินน้อยจะมาถ่ายรูปกับเปิดเครื่องบิน
หมู่บ้านนะครับหมู่บ้านนะครับไทยลื้อนะครับ จะถูกเผยแพร่นะครับ สู่สายตานะครับ
น้ำเกิง
ซึ่งถือว่าเป็นการตักบาตรนะครับตักบาตร
ท้ายรูปเนาะ
ถ้าหักแล้วเอารอนนักเรียนมาช่วย
วัดกันนี้ถ้าเป็นบ้านเหมือนกันนะครับ
คณะเวทีครับ
นี่ พี่ลีรถไฟหลุดตกนะ
นั่ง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 
ถูกพี่รถ
ใช่เลย
ท่านผอราชันครับด้านหน้านะครับเชิญเชิญนะครับ
ค่ะเก็บผลแล้วค่ะพ่อสงัดคะอันนี้เอาไว้ให้ท่านพ่อสงัด
คนที่ได้รับที่นะครับ ขอมือนั่งตั้งหลัก
แต่งหน้า งามๆสวยๆค่ะ
สักครู่นะครับจะได้ทำพิธีรับพรจากพระสงฆ์เอาไปปล่อยเอาไปปลูกที่บ้านนะครับ เจ้าหน้าที่ปินโตปินโตที่จะถวายนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะประกาศให้ได้แจกนะครับ
นะครับ เจ้าหน้าที่เตรียมปิ่นโตถวายนะครับ สุดท้ายเขาก็จะมีการถวายปัจจัยพร้อมกับปิ่นโตแด่พระสงฆ์
คุณภาพนะเจ้าเปิ่นส่งขายกับเซเว่นนะเจ้าส่งต่อคือตลาดกลาง
พิธีการพร้อมแล้วก็จะได้ เริ่มทำพิธี
ถวายปัจจัย รูปที่ห้านะครับ
แทนของคุณวิสาจารุจัญญาวงศ์เจ้าใจแด่พระสงฆ์รูปที่เก้ารูปสุดท้าย
ขิปเมวะสมิจโต วันตรายโย สุขิ เทคายุโกภวะสัพพิเตภวะวันตรายโยสุขิเทคายุโกภวังวนตาปจายโนจัตตารโอ
ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายชัยวุฒิมีปราสม ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอพาน ประธานในพิธีพร้อมทั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสันมะเค็ด กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้มีเกียรติและพี่น้องประชาชนตำบลสันมะเค็ด ต่างปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น เนื่องในอภิรัชกิจมหามงคล สมัยเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปวงข้าพระพุทธเจ้า ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
แล้วก็ได้ รับต่อไปขอเรียนเชิญท่านสสวิสารเตชะธีรวัฒน์
ที่นะครับผู้ใหญ่บ้านท่านสมาชิกสภาเทศบาลและก็ส่วนราชการที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมขออนุญาต อยากอู้กำลือเด้อแต่ว่าว่า อู้แต่ว่าดีใจนะครับที่หันถึงความพร้อมเพรียงนะครับโดยเฉพาะถึงพี่น้องห้าหมู่บ้านของบ้านกล้วยและผมเชื่อว่าคงจะมีพี่น้องอยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะครับ
เขาปล่อยคู่เลยนะครับเนาะ อ่าท่านน้องๆเจ้าหน้าที่ได้ได้ได้เดินนำครับวางแผนกันไว้ปล่อยตรงไหนครับเขาจะเซอร์ไพรส์ครับ ไปปล่อย
ยาวยาวเขารอบเลย เขารอบ
ตก
กำถุงไว้กำเด้อ ตรงมือเด้อ เงยหน้าหน่อยครับ หนึ่งสอง ครับ
เริ่มเลยครับ หันมามองกล้องด้วยครับ
เงยหน้ามองกล้องหน่อยครับหนึ่งสองสาม
ครับสวยครับ สวยฮะสวยสวย
ปล่อยป่าปล่อยนกเพื่อจับไอ้คนหน้าตาจะได้ไอ้นี่
หน้านี่นึงครับ